โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะใน อี พี ที่ สาม นะคะสำหรับ R O System นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึง loop ที่ สอง นะคะ loop ที่ สอง ของเราก็จะเป็นในส่วนของตัว R O membrane นะคะ หลังจากที่เราได้ทำการ run loop ที่ หนึ่ง นะคะ หรือ pre-treatment ไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา ดูความหมายนะคะของตัว R O membrane แล้วก็เราก็จะมาดู อ่าน P and I D กัน ค่ะ เริ่มกันเลย สำหรับ R O membrane นะคะ เรามาดูความหมายของมันอีกรอบอีกรอบหนึ่งก่อนเนาะ ก็คือ R O membrane ตรงนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นกระบวนการที่น้ำนะคะ ถูกแรงดันสูงอะค่ะ ดันผ่านเยื่อแบบ semi membrane ซึ่งจะมีเพียงโมเลกุลของน้ำเท่านั้นค่ะที่ผ่านไปได้ พวกสิ่งสกปรกต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแบคทีเรีย หรือว่าสารตะกั่วต่างๆ ตรงนี้ค่ะ ก็จะไม่สามารถที่จะ วิ่งผ่านตัว membrane ไปได้นะคะ ดังนั้นอะน้ำที่เราได้จึงเป็นน้ำที่สะอาดจริงๆนะคะ สำหรับตัวไส้กรอง R O อะค่ะ จะเป็น membrane ที่มีความละเอียดนะคะ ระดับไมครอน ตรงนี้นะคะก็จะอยู่ที่ขึ้นกับทางผู้ผลิตนะคะว่า ผู้ผลิตเขาจะ กำหนดมาอยู่ที่กี่ไมครอนนะคะ อาจจะมีตั้งแต่ในส่วนของ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ จะเป็นไส้กรองแบบ ยู วี หรือว่า จะเป็นแบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ไมครอนนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ที่ผู้ผลิตนะคะ ว่าจะเป็นคนกำหนดได้เท่าไหร่นะคะ อยู่ที่ว่าเราจะซื้อแบบไหนมา ซึ่ง ตัวไส้กรองอะค่ะ จะสามารถกรองสารพิษต่างๆนะที่ปนมากับน้ำได้ อย่างเช่นพวกสารเคมี ตะกั่ว สารปรอทนะคะ แล้วก็สารอินทรีย์ต่างๆ แบคทีเรีย ไวรัสนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็คือไส้ตัวบางไส้กรองบางตัวค่ะ อย่างที่กล่าวไปอะค่ะ มันยังสามารถที่จะ กรองพวกสิ่งสกปรกพวกนี้ออกไปได้ แล้วก็ยังคงเหลือแร่ธาตุนะคะ บางอย่างที่เอาไว้ได้ด้วยนะคะ ไส้กรองประเภทนี้ค่ะ จะสามารถกรองได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปตัวอย่างไส้กรองนะคะที่ มีอยู่ในแลบนะคะ แล้วมันเกิดการตันแล้วนะคะ อันนี้ก็ผ่ามาให้ดูนะคะว่า โครงสร้างภายในเขาเป็นยังไงนะคะ ขอขยายอีกนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของไส้กรองนะคะ ซึ่งไส้กรองก็จะเห็นว่ามันจะมี membrane เนี่ยตรงนี้เป็นชั้นชั้นชั้นอยู่นะคะ ก็คือตัวน้ำค่ะก็จะไหลผ่านทางข้างนอกตรงนี้นะคะ แล้วก็ถูกแรงดันน้ำเนี่ยอัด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  ให้ถูกซึมผ่านตัว membrane ที่มีรูพุนนะคะ เข้ามาทางด้านในตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นน้ำที่ผ่านเข้ามาด้านในตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นน้ำดีนะคะที่ออกไป เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบในรูปถัดไปกันแล้วกันนะคะ คำถามต่อมาว่าแล้วทำไมเราถึงจะต้องใช้น้ำ อาร์ โอ อะค่ะทำไมเราไม่ถึงไม่สามารถที่จะดื่มน้ำประปาได้เลย โดยปกติอะค่ะน้ำประปาอาจจะมีการเติมคลอรีนลงไปแล้วนะคะ ซึ่งคลอรีนที่เติมลงไปอะค่ะ ก็จะเอาไปทำลายแบคทีเรียนะคะ แต่ว่าคลอรีนพวกนี้ค่ะ ก็อาจจะทำให้เกิดสารประกอบจำพวกคลอโรฟอร์มไตรฮาโลเมทเทนนะคะ ถึงแม้ที่มันจะมีปริมาณที่น้อยมากๆนะคะที่เกิดอะค่ะ แต่ว่าถ้าเราทำการดื่มสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ ก็อาจจะเป็นพิษต่อร่างกายได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเป็นคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์นะคะ ก็ดื่มน้ำตัวนี้สะสมไปมากๆเข้าอะค่ะ ก็อาจจะทำให้แท้งแท้งได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นอันตรายแล้วก็เป็นพิษ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของโครงสร้างนะคะ จากที่เมื่อกี้ที่เราพูดกันไปนะคะก็จะสังเกตเห็นว่าแผ่นขาวๆตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแผ่น membrane นะคะ ระหว่างนี้ก็อาจจะมีในส่วนของตัว Frictional อ่า Spacer นะคะ เป็นตัวคั่นนะคะ หรืออาจจะเป็น Permanent Connection Material นะคะ อยู่ที่การออกแบบในส่วนของตัวผู้ผลิตนะคะอย่างที่บอกไปค่ะว่าน้ำอ่ะถูก feed นะคะมาซึ่งจะผ่านมาจากทางด้านนอกตรงนี้นะคะ ที่เห็นว่าเป็น membrane เป็นชั้นๆนะคะ ตรงกลางเนี่ยค่ะ ก็จะสังเกตเห็นว่าที่มีรูพุนที่บอกว่าน้ำเสียอ่าน้ำที่ยังไม่สะอาดเพียงพอค่ะ ถูกดันผ่าน membrane มาโดยแรงดันนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อผ่านตัว membrane หลายๆชั้นเข้าอะค่ะ membrane มีรูขนาดเล็กๆนะคะทำให้ตัวนอกจากโมเลกุลของน้ำแล้วอะก็คือพวกสิ่งสกปรกก็เข้าไปไม่ได้ทำให้น้ำที่ออกมาค่ะ เป็นน้ำสะอาดนะคะ ซึ่งน้ำสะอาดตรงนี้ค่ะ เราจะเรียกว่า permeate นะคะ ส่วนน้ำเสียนะคะที่ออกมาดันขอบด้านนอกตรงนี้ค่ะ เราก็จะเรียกว่า concentrate นะคะ อันนี้ก็คือรูปถ่ายของตัว lab อาร์ โอ นะคะ ที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยมจพระยองนะคะ อยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะ ของคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวตัวที่อยู่ในห้องแลบจริงๆ สังเกตว่าสายใหญ่ที่ออกมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ concentrate สายเล็กๆตรงนี้นะคะ ก็คือที่เชื่อมอยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว permeate ที่เป็นน้ำสะอาดนั่นเองค่ะ ต่อมาเราจะมาไล่ พี แอนด์ ไอ ดี กันนะคะสำหรับ พี แอนด์ ไอ ดี เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัว requirement กันก่อนนะคะ requirement ในที่นี้นะคะก็จะมีทั้งหมดด้วยกันนะคะก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ เจ็ดตัวนะคะ มีตัวอะไรบ้างนะคะ ขอไล่มาจากทางด้านเข้าทางนี้เลยแล้วกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นการไล่ไล่ไปในตัวสำหรับน้ำนะคะ ที่เราได้ทำการรันไปครั้งที่แล้วนะคะ อยู่ที่แทงที่สามนะคะ ก็จะถูก เปิดวาล์วนะคะ น้ำก็จะไหลเข้ามาที่ในส่วนของ cartridge filter ตัวนี้นะคะ ตัว cartridge filter ตัวนี้นะคะ เราจะทำการเปิดน้ำนะคะ ให้อยู่ในระดับที่เกือบเกือบเต็มนะคะ เพื่อป้องกันเวลาที่ปั๊มดูดนะคะ เราจะเกิด gravitation นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีตัววัด pressure gauge อยู่นะคะ หลังจากที่น้ำนะคะที่ออกมานะคะจากตัว cartridge filter ตัวนี้ค่ะ ก็จะผ่านในส่วนของ solenoid ศูนย์สาม นะคะแล้วจะมีวาล์วบายพาสอยู่ข้างล่างนะคะ ไล่ไปตามสายนะคะ ก็จะถูกดูดโดยปั๊ม หนึ่งศูนย์สาม ตัวนี้นะคะปั๊ม หนึ่งศูนย์สาม นะคะอ้าวขอพูดถึงปั๊ม หนึ่งศูนย์สาม ก่อนนะคะนะคะ ปั๊ม หนึ่งศูนย์สาม นะคะ ก็คือในส่วนของ R O ปั๊มนะคะ ก็จะเป็นประเภทแบบ High Pressure Pump นะคะ เป็นโมเดลตัวนี้นะคะ มี capacity อยู่ที่ เจ็ดจุดสอง ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะคะ มี เอช ดี ที ดี เอช นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุดหนึ่ง เมตรนะคะ มีมอเตอร์ก็คือใช้ สี่ร้อย โวลต์นะคะ ความอ่า frequency อยู่ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะคะ เป็น material stainless steel นะคะ ในส่วนของตัว cartridge filter ตัวนี้นะคะ ก็เป็นในส่วนของ flat นะคะ เป็นแบบ high pressure นะคะ โมเดลตัวนี้นะคะ มี capacity อยู่ที่ สี่สิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะคะ วัสดุเป็น stainless steel เหมือนกันค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับตัว requirement ทั้งสองตัวนะคะ แล้วก็ไปตามท่อต่อนะคะ ก็จะมีในส่วนของ check valve นะคะ กันไว้ไม่ให้น้ำเกิดการไหลย้อนกลับนะคะสังเกตว่าน้ำจะออกไป สาม สายนะคะ ไปสายที่หนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของ R O membrane A นะคะ ผ่าน R O membrane ก็คือหลังจากที่ผ่านไปแล้วอะค่ะ ผ่าน membrane ตัวนี้เนาะ ก็จะเป็นน้ำดีนะคะ ที่ไหลออกไปก็จะมีจุด sampling นะคะ เพื่อวัดว่าน้ำเนี่ยได้คุณภาพหรือเปล่านะคะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นน้ำเสียนะคะที่ถูก feed มาผ่านทางนี้นะคะ สายที่สองนะคะก็ผ่านไปที่ในส่วนของ R O membrane B นะคะก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็แตกออกเป็นสองสายเป็นน้ำดีกับน้ำเสียเช่นกัน แต่ว่าสายที่สามนะคะ สังเกตว่าสายที่สามที่ออกมานะคะ จะมีในตัวของตัว solenoid valve ศูนย์สี่ นะคะ กั้นไว้อยู่นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปที่ membrane C นะคะ จากที่เราสังเกตนะคะว่าเฮ้ยสายของ membrane A กับ membrane B อ่ะเป็นน้ำเสียที่ถูก feed เข้ามาผ่าน solenoid valve ตัวที่ ห้า ก่อนที่จะเข้า membrane C ตรงนี้นะคะ ก็คือเกิดจากการที่ระบบตรงนี้ค่ะ ได้มีการออกแบบไว้ว่าเราสามารถ run ได้ใน สอง รูปแบบนะคะ นั่นก็คือแบบ Single per per pass หรือว่าจะเป็นแบบ Double per pass นะคะ Single per pass ก็คือเราจะทำการเปิดตัว เอส วี ศูนย์สี่ ตัวนี้ค่ะ เพื่อให้น้ำมาเข้าทั้ง membrane ทั้ง สาม ตัวนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ Double นะคะ เราก็จะทำการปิดตัว เอส วี ศูนย์สี่ ตัวนี้ค่ะ เพื่อเอาน้ำเสียที่ออกมาจาก membrane A กับ B อะค่ะ เข้าไปคั้นต่อที่ membrane C เพื่อให้นำน้ำดีออกมานะคะ แล้วก็น้ำเสียเนี่ย เราก็จะเอาไปวนรีไซเคิลกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ requirement membrane กันนะคะ Requirement นะคะเป็น R O membrane A B C ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น type membrane นะคะ เป็นโมเดลตัวนี้นะคะ Material ก็คือจะเป็นในส่วนของ fiber glass นะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะก็สังเกตว่ามี อ่า leaf rate นะคะสี่คูณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ตรงนี้คืออะไรนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบ่งบอกว่าจริงๆแล้ว membrane ของเราอะค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ แต่ว่ามีการใช้จริงอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะคะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์หมายความว่าไง หมายความว่า membrane ที่เราใช้จริงๆตอนนี้ค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด สาม ตัว ดังนั้นจะเหลือ หนึ่ง ตัวนะคะที่เป็น spare โอเคนะคะทีนี้เราจะไปต่อนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงน้ำดีนะคะ เนื่องจากเราพูดถึงน้ำเสียไปแล้วเนาะ น้ำดีนะคะก็จะถูกผ่านมาทางทางนี้นะคะ สายนี้ลงแท้งที่ ศูนย์ห้า นะคะ สังเกตว่าเราจะมีตัว gutter ที่มี เอส บี ศูนย์หก อยู่นะคะ กรณีที่น้ำอะค่ะ เราทำการ sampling แล้ว แล้วปรากฏว่าน้ำอะยังไม่มีคุณภาพเพียงพอนะคะ เราก็จะไม่ทำการ feed น้ำอะค่ะ ลงในแท้งที่ ห้า นะคะ เราจะทำการปิดวาล์ว สี่สิบสาม นะคะ แล้วก็เปิดตัว solenoid ตัวนี้นะคะ เพื่อทำเพื่อออกไปที่ gutter นะคะ โอเคค่ะ กลับมาที่ในส่วนของตัวแท้งศูนย์ห้านะคะสำหรับแท้งศูนย์ห้านะคะ เรามาดูในส่วนของ equipment กันก่อนนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ R O tank นะคะ ประเภทก็จะเป็น vertical cylinder อ่า cylindrical shape นะคะ หรือว่าเป็นทรงกระบอกนั่นเอง capacity อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ลูกบาศก์เมตรค่ะ material ก็จะเป็นในส่วนของ stainless steel ค่ะ อ่า ทีนี้นะคะก็เรามาดูในส่วนของตัวแท้งนะคะว่าขาออกเนี่ยจะออกไปไหนบ้างนะคะ ก็จะมีวาล์วที่ถูกต่อไปที่ gutter นะคะ แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งนะคะที่ถูก feed ออกอ่าก็จะถูกปั๊มนะคะ พี หนึ่งศูนย์ห้า ตัวนี้นะคะ ก็คือปั๊มตัวนี้ ปั๊มตัวนี้นะคะ พี หนึ่งศูนย์ห้า นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ drinking water pump แล้วนะคะ ก็จะมี capacity อยู่ที่ ยี่สิบแปด ลิตร per min นะคะ แล้วก็ ที ดี เอช นะคะ อยู่ที่ สิบห้า เมตรนะคะ สังเกตว่ามอเตอร์นะคะ จะใช้แค่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เท่านั้นเอง ดังนั้นนะคะ ที่ตัว high pressure pump อะค่ะ ตัว ตัวนี้ ตัวที่ถูกปั๊มจาก cartridge ตรงนี้ค่ะ ทำให้นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงจะต้องมี loop ที่ หนึ่ง ก่อนด้วยนะคะ ก็คือเราจะต้องเติมน้ำ loop ที่หนึ่งเนี่ยให้มากพอ เนื่องจากว่าตัว high pressure pump ตัวนี้ค่ะ มันดูดได้แบบว่าค่อนข้างเร็วแล้วก็แรง เพราะฉะนั้นน้ำที่มีค่ะ ต้องเพียงพอไม่งั้นก็อาจจะเกิดการ cavitation แล้วก็อาจจะเกิดการ run dry ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันที่ในส่วนของตัว HAZOP ใน อี พี หน้านะคะ หลังจากนั้นนะคะถูกปั๊มนะคะดูดนะคะ ผ่านมา จะถูก feed เข้าไปที่ตัว ยู วี lamp ตรงนี้นะเพื่อฆ่าเชื้ออีกรอบนึงนะคะ แล้วก็จะมีการ sampling นะคะ เพื่อตรวจดูคุณภาพนะคะ จากนั้นนะคะก็จะถูก feed ไปที่ในส่วนของ Big Blue นะคะที่อยู่ด้านนอกอ่าด้านนอกด้านนอกห้องแลบนะคะ แล้วก็จะถูกแบ่งออกเป็น สาม สายนะคะ ก็คือเป็น drink water ที่ถ้าเกิดว่าผู้คนที่ไม่ชอบกินน้ำเย็นนะคะ ก็จะสามารถเปิดน้ำตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตู้ cooler นะคะ ก็เข้าไปที่ cooler เพื่อดื่มน้ำเย็นนะคะ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่ drink water นะคะ สังเกตว่าจะมี drink water สองจุดนะคะอาจตรงนี้อาจจะงงๆหน่อย แต่เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการไล่ลายจริง ๆนะคะแล้วก็การ operate นะคะ กันที่ EP ต่อไปนะคะ เราก็จะทำให้รู้ว่ามันมาได้ยังไงนะคะ โอเคค่ะ จาก P and I D ตัวนี้ค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่ามีแท้งอยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะคะ นั่นก็คือ sieve tank นะคะ ตัว sieve tank ตัวนี้นะคะ มีน้ำที่เข้ามาในส่วนของ sieve tank อะค่ะ sieve tank ตัวนี้ก็จะถูกวาล์วนะคะอ่าตัวนี้นะคะ ถูกวาล์วนะคะ ปั๊มเข้าไปที่ในส่วนของตัวระบบตรงนี้นะคะอ่าก็คือซิปอะค่ะก็จะเป็นการป้องกันเมือกนะคะ เดี๋ยว ตรงนี้นะคะก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมให้นะคะใน อี พี นั่นนะนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบนะคะการไล่แบบ P and I D loop ที่ สอง นะคะสำหรับ R O membrane ไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสำหรับ ห้าสอบแล้วก็การ operate จริงๆ สวัสดีค่ะ